สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ เนโฮเนโฮฮ่องกงผังเยาเนโฮ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายสิพามากินข้าวกับป่นปลา ยายอุ่นข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเอ้ยไปได้ข้าวเหนียวหมูมา มามาพี่น้องกินนำกันอร่อยอร่อย มื้อนี้ยายป่นปลาทู แซ่บๆพี่น้อง ลวกบักแปบยายไปเห็นบักแปบมา มันบ่แม่นบักแปบบ้านเฮาบูนี่ ซื้อมาล่ะพี่น้องลวกผักกาด ได้สะเดามานี่พี่น้องยอดสะเดา ยอดสะเดาสะเลียมคนเหนือเพิ่นเอิ้นสะเลียมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินนำกันป่นปลาทูพี่น้องมื้อนี้ ผักหลายอย่าง มีถึงอันผักกาดขาวพี่น้องนี่ ผักกาดขาวเปลี่ยนเมนูมาลวกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่บักแปบ ลวกบักถั่ว บักแตงพี่น้องนี่บักแตงก็ได้มา อันผักอันนี้ยังกั้นจ้องมื้อนั่นล่ะกินบ่ทันเบิดอยู่ หอมเปรย์พี่น้อง มากินนำกัน ลืมบ่ได้ พระเอกของอัน ของยายก็คืออันนี้ล่ะพี่น้องนี่ลูกแรดิสพี่น้องจิ้มปลาแดก จิ้มมันน้ำพริกปลานิล แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมา ยายเฮ็ดเองเด้นี่ ยายไปซื้อเพิ่นบ่ได้ตำเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อพริก โอ้ น้าว่าสิทอดปลาครับ มันมีน้ำมันพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ลงไปซื้อน้ำมัน มันก็ กินแต่น้ำพริกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยายซื้อปลานิลมาตัว สี่สิบเหรียญ เอาตำครึ่งนึง อืม มันเหลืออยู่เด้อพี่น้อง ยายตักบ่เบิด ว่าไปกินที่ทำงาน อืมใช่ เบาซื้อมื้อนี้ยายเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดรู้จักกินเผ็ดน้ำตา คนเพาะเจาะ กับบักเปียบ บักเปียบบ้านเฮา ได้ถึงหลายเที่ยล่ะ ยายบ่ซื้อมากินเที่ย อันอันผักกาด ผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะ ยายก็ซื้อมาหลายกำแล้วว่าสิมาเฮ็ดอันหยังก่อ จ้อผักกาดทางเหนือพี่น้องเอ้ย ผักกาดจ้อเนาะ อืมค่ะ กินอิ่มๆค่อยไปเฮ็ดงานพี่น้องเลย ค่อยมีแฮง กินกับของเราชอบ จังมันมีแฮงเนาะพี่น้อง ของเรามัก อืม เหนียวจ้ะ เราก็เหนียวจ้ะเนาะ อืม ค่ะคือเก่า แม่นหน่วยมันหล่นเบิดแต่พี่น้องเหนียว ไปซื้อๆทุกเที่ยก็บ่ได้ว่ามีทุกมื้อเด้สะเดาก็ได้ ตั้งแต่เพิ่นมาทุกมื้อแล้วของ เอาไปเอาบ่ได้บ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ยเขาซื้อไปเบิด มา แซ่บ อืม ตัวมาพี่น้อง อืมเอาปลาแขจังไง บักแขแต่มื้อนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ก็สิสมัง กินเบิ่ง มา คุยคำยังไง อืม อร่อยห่วงเลย อ๋อบักแตง บักแตงบ้านเพิ่นกรอบกรอบเด้พี่น้องนุ่มอยู่ อืม ยายก็ชอบกินน้ำพริกกินหยังสั่นแหล้ว แต่ว่าบ่ค่อยมันเฮ็ด หอมเปรี้ยว เฒ่าเฒ่าพี่น้องไปซื้ออันของคนอัน คนอินโด ใบเลี้ยงเบิดแม่ ยายไปได้ไปร้านไทย หอมเปรี้ มันก็มีขายคือเฮาเนาะ แล้วจักมันกินแบบใด บ้านเฮาก็มาใส่ต้มไก่ มากับน้ำกับหนูพี่น้อง บ้านอินโดเพิ่นขายให้เฮาหรือมันขายให้หมู่เพิ่นก็บ่ฮู้ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกิน ป๊าดพี่น้อง ตำพริกแซ่บ ซื้อเพิ่นน้ำยาลูกกะ รสชาติก็บ่คือที่เฮากินเนาะพี่น้อง อืม ผักกวางตุ้งฮะยายหามันเป็นดอก ยายมักกินชอบกินที่เป็นดอกนะ อืม ถ้าสะเดาอยากอยากยำบ่แหลกพี่น้องแข็ง สงสัยยันยายต้มโดนบ่ ยายก็ซื้อมาเมื่อวานนี่เด้ ดู นะพี่น้อง แซ่บคือเก่า หมกแบบก็แซ่บ บ่ เฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดพี่น้องค่อยกินได้หลาย ถ้าเผ็ดหลายกินบ่ได้ เผ็ดโพด เอาลูกแรดดิดมา พระเอกของงาน เนาะ อืม อืม นี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้อง อยู่บบับยุ่งประกาศขาว ประกาศขาวกินแต่ดิบไหลเปลี่ยนเมนูมาลวกพี่น้องเอ้ย เออ สิมึงแซ่บบ่ หวานอร่อย โอ้บักตัวกับมึง นี่มาคำเนี่ย อืม อืม ผักกันจ้องก็หมู่บ้าน ดอกเทาเลยพี่น้อง กินคือเก่า ซื้อเพิ่นมาเนาะ บ่ได้ไปเก็บมันได้พี่น้องเพราะสิได้เลือก <laughs> กำละสิบสองเหรียญหรือสิบเหรียญเนี่ยพี่น้องซ้ำนี่แหละ ทำไมคนกินโปมกะ กินกำนึงกะเบิดพี่น้อง เนาะ สะเดานี่สาอัน สิบห้าเหรียญบ่ สิบห้าเหรียญหรือยี่สิบเหรียญยายก็ลืม เป็นร้อยคือกันนะพี่น้อง ทางถือบ่ใช่ไรหรอกพี่น้องดาบมันไม่ขายให้กินหรอก แล้วไม่หายาก ของทุกอย่างมาจากบ้านเขาเนาะ อืมอืม ต้นนั้นก็แซ่บ อืม เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าซื่อๆยายกินบ่ได้หลายเด้ แต่ว่ายายของบางอย่างยายก็กินได้หลายอยู่ เนาะ แต่ว่ายายชอบกิน กินหลายแข็งหมู่บ่ได้พี่น้อง <laughs> มักโซแต่กินบ่หลาย อืมแซ่บ อร่อยเด้ นะ อืม แซ่บเนาะ ได้อีกแล้ว กับข้าวอย่างเดียว โอเคแหละพี่น้องเอ้ย ทานมันถูกใจ อืม เอาอีกจักหน่อยกันนะ หน่อยเดียวคือกินบ่เบิดดอกพี่น้องกลับคำเดียว สองคำ ดู อืม อืม เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง อืม เอาติดมือดีค่ะ อ๋อ โอ เคแล้วเนาะพี่น้อง เป็นหน่อยนึง เอาไปคำ ถ้าแล้วแต่ตำบ่ค่อยเผ็ดก็โอเคเลยพี่น้องกินได้หลาย อืม ก็บอกแปลวคือ อืม เรียบร้อยแล้วบัดนี้ อืม ทำงานได้พี่น้องเลย เนาะยายยายได้องุ่นแดงมามื้อนี้ ยี่สิบเหรียญพี่น้องได้อยู่สองพวง ก็ยังดีซื้อเล็กเดียวซื้อพวงใหญ่กินบ่เบิดพี่น้อง กินจักว่าจักมื้อค่อยสิเบิด ก็พวงน้อยๆ อืม อร่อยพี่น้องเลยหวานคือเก่าเอาไม่ ยายบ่ได้ใส่ตู้เย็นมันเลยบ่กรอบ ก็หวาน อืม อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทำงานได้แล้ว ค่ะยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะที่เบิ่งยาย ชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้อง ถ้าจังใดชอบคลิปยายก็ได้ เอาจังใดยายยังว่างยายที่ไปเลาะกันพี่น้องว่างนี่บ่ค่อยได้ไปเลาะไสพี่น้องเลย คาแต่นอน <laughs> ว่างนี่ก็ไปเลาะทะเลใกล้ๆแหละพี่น้องไปบ่ไกล ค่ะจังไดขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ